สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่านะครับมือนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมครับมือนี้ มากับบ่าวเตยคือเก่าครับผม คนเก่าคนเดิมของเขาครับ เล่นสูตรเก่า
อันสู่เขา
เหมือนเดิมเนาะ
มันบ่มีนกต่อ
บ่ทันได้มีนกต่อนะครับผมบ่าวเตยก็ได้ บ่าวอีสานก็มีแค่ตัวเดียวแหล้วพี่น้องสิแบ่งกันเล่นก็บ่ได้ดอก <laughs> หานกฝึกก็บ่ทันได้มีครับท่านได้มีตัวคือเนาะ มื้อนี้ก็เอาเป็นนกลำโพงคือเก่าครับบ่าวอีสานแล้วก็เจ้าเลี้ยวครับ มื้อนี้ วานบ่ผ่านครับสู่บ่าวเตยบ่ได้บ่าวเตยจัดสองครับผมบ่าวอีสานนี่บ่ได้ เอ้าก็ตามเดิมล่ะพี่น้องบ่เบาหลายดอกครับผมมาเลาะสีคำคือเก่าครับมีเวลาส่ำนี้ครับ ลมก็แห้งเด้พี่น้องมื้อนี้ เป็นจังไดบ่เป็นอากาศพายุเข้าครับ เอ้าจังไดก็รอลุ้นเบิ่งครับห้าหมานครับผมเพื่อใดเนาะ เพื่อบ่าวอีสานหรือว่าบ่าวเตยนะครับผมรอลุ้นเบิ่งนะครับผมว่าไผสิหมานมื้อนี้เอ้า ไปหาไซเนาะบ่าวเตยเนาะ
แม่น
ไปครับผมพี่น้องติดตามครับมื้อนี้ เอานี่ครับพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานต่อดินไว้เนี่ยครับ ข้างๆถนนครับผมมองนี่ เจ้าเลี้ยวก็มีนกไปไกลอยู่ครับแต่ว่าบ่สงสัยบ่เขารวมครับผม เดี๋ยวลองต่อดินมาครับผม ติดตามมาครับบ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอีสานว่าสิ หลีอยู่อ่าวนี่นะครับนี่ เดี๋ยวถ้าติดตามมั้งครับว่าสิมีนกมาบ่ เอาพี่น้องครับนี่เด้อครับนกอยู่นี่เด้อ นกลำโพงครับ นกป่าอยู่นี่ครับทิวน้ำผมนี่แหละ เสียงขันอยู่พุ่นครับไกลเติบ เจ้าเลี้ยวนี่ก็มีเสียงนกเถียงอยู่ครับเจ้าเลี้ยวใส่ไปทางพี่ครับ เสียงเถียงกันอยู่ครับ แต่บ่รู้เขาร่วมบ่ แต่ว่าบ่าวอีสานตั้งกล้องอยู่ดอกแต่มันอยากสิถ่ายบ่ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะติดตามมาครับมันสิมาบ่ นกป่าอยู่ด้านซ้ายมือครับเดี๋ยวนี้ ลุ้นเบิ่งครับลุ้นเบิ่ง ลงแล้วครับพี่น้อง บินมาลงเลยครับ เขาด้านหลังมา เขาด้านหลังครับพี่น้องเอ้ย บินมาลงเลยครับผม ยางอยู่ครับเห็นบ่ แต่ว่าไกลอาจจะบ่เห็นดอก เสียงดีเด้อครับ นี่ครับเสียงนกป่านี่ นี่ครับเสียงนกป่า อยู่ด้านหลังบ่ได้ห่างเด้พี่น้องเอ้ย คู่แล้วครับคู่แล้ว แน่ๆหูบ่วงอยู่แล้ว อ่ายางกลับครับ อืมเนาะ เสียงเจ้าเลี้ยวกับเถียงกันอยู่ครับผม ยางกลับคืนวะพี่น้อง มันหลู่บ่วงครับยางกลับเหรอ ผมว่ามันสิลงหนาล้านบ่แม่น โอ้เสียงดีครับตัวนี้ แต่ค่าลมบ่มีว่ะพี่น้องนกแถวนี้ เสียงกลางๆครับฮ้องๆ ยางเข้าไปบ่พี่น้อง เอาเอารุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิโดนโพดครับ ถ้ามันยางเข้าอีกเดี๋ยวบ่าวอีสานถ่ายเบิ่งครับ บ่คือพี่น้อง สุดท้ายบินหนีครับ โอ้นกจังได๋ไปหูบ่วงเอาอุบาท เงึดเลยครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดแต่ละตัว เจ้าเลี้ยวก็เสียงเถียงกันอยู่ทำเด็ดเศร้าอยู่ครับผม เดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าเลี้ยวครับ อันว่าสันบ่าวอีสานสิลอยไปห่างดินเบิ่งข้างๆเจ้าเลี้ยวเบิ่ง บ่าวเตยเสียงลำโพงเงียบแล้วครับ แม่นใดบ่บุ เอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งครับผม เอาพี่น้องครับผมไปเบิ่งเจ้าเลี้ยวครับ มันเหยียบบ่หรือบ่เหยียบนะครับผม น่าจะบ่คือครับ บ่เหยียบครับ เดี๋ยวใหญ่มองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม บ่คือครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว ดังอีกแล้วครับ บ่าวเต้ย ป่าโธ่ช่วงนี้มาแรงครับ สุดยอดครับโอ้ เสียงใดละจานนี่ เสียงกลางมีคาลมมา ได้คือเป็นตาได้ไว้แท้คือห่างข้าวเดียว บ่พอหานาที ป่าโธ่พี่น้องเอ้ย มาแรงมาแรงครับบ่าวเต้ยช่วงนี้ สุดยอดครับผม นี่ครับพี่น้อง มาแรงครับช่วงนี้บ่าวเต้ย จัดอีกแล้ว อู้ลายงามอยู่เด้พี่น้อง ลายข้อกับทีดีอยู่ เสียงกลางมาดิ
เสียงกลางไปหา
กลางไปหาไงอ้าโถ สุดยอดครับ เก็บบ่วงท่านแล้วอ่ะ โอ้มานมานอยู่พี่น้อง ตะพัดขายบ่วงให้นี่โอ้บ่าวอีสานแพ้ตลอดเลยครับ <laughs> จังไดเป็นจั่งสั่นครับผม โอ้ เมื่อวานก็จัดสองมือนี้ตัวหนึ่งครับบ่าวอีสานมองพูดถึงดอกพี่น้อง แฮวครับมือนี้ บ่มีหยังมาไก่ดอก มีมาไก่กับบ่ติดนะครับผม ช่วงนี้แพ้ครับ แพ้บ่าวเต้ยนะครับผม กำลังเก็บบ่วงอยู่ครับผม เจ้าเลี้ยวหยังบ่าวอีสานก็เอาลงมาเบิดแล้วครับไม้ซองก็จักมีนกเขาบ่ดอก คิดว่าบ่น่าจะมีดอกติ เดี๋ยวแล้ว นกต่อดินไม้สุดท้ายว่าหันกับบ่มีครับ เอา ก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะบ่าวเต้ยเนาะเฮา คำคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยมือใดมือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้เนาะ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับคอยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับผม มีความสุขทุกๆท่านเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานกับบ่าวเต้ยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ